ใหญ่มองใหญ่มอง ไปได้โอเค แล้วไปละทงหนึ่งละทงนี่หารถเกี่ยวได้เนาะ โอ้ยเขา มอบวันมอบแล้ว มาบอกมาบอกกูเขาแล้วเหรอกูเขาไว้แล้วคุณละเกี่ยวเขาตัวแล้วเด้อ มาเบิ่งตัว นี่ละจะมาเกี่ยวให้นี่ละเอารถเขาห่มกัน ชุกมือนี่ก็เอาแห้งกันมันวะเอาแห้งเอารับจ้างเนี่ย เอ่อค่าแรงอันสามร้อยห้าสิบต่อวันหนึ่ง เกี่ยวเกี่ยวข้าวนะ อืม อันนี้เพิ่นไถไว้เตรียมจะเฮ็ดนาปังนะ ไอ้นั่นของตุขอดเด้เนาะ เหมือนเนาะ โอ้เพิ่นบ่ได้เกี่ยวใช่ไหมถาด ถารถเกี่ยวว่าหึ
อ๋อเคยจ้างคนละจ้างคนละ
โอ้ยเพิ่นไปหาจ้างเขาอยู่ที่ใดวะหั่น โอ้เกี่ยวไปจังไดเนาะบัดนี้เนาะ ผลผลิตปีนี้ก็ใครอยู่เด้อครับ ก็ถือว่าฝนดีอยู่ มองงามก็งามมองอยู่โน้นก็หน้าลุ่มนี่ก็ถือว่าล่มหมดละ
ไปไปเยอะต้นยางก็แม่
มะนาวาน บางคนก็มาหน้าเครื่องเครื่องเครื่องมือครับเครื่องมือกับสองร้อยบนนะครับแถวนี้ ทงทั้งนี้นี่เอารถเกี่ยว รถเกี่ยวกับก็ง่ายครับมัน ช่วงนี้ก็รถเกี่ยวกับหลายอยู่แต่มันติดครับช่วงนี้มันเป็นช่วงเก็บเกี่ยว
จ่อยขนาดขาวแต่ว่าตัดไปที่ร้านน่ะ
ใส่คนเกี่ยวก็ต้องใช้เวลาก็ต้องมากู้มากู้มาหาอีกทีนึง
พวกผู้ไล่ก็ได้
กูอีกเด้อเขามาน่ะ
รถเกี่ยวลงได้สบายเนี่ย คนหารถเกี่ยวแล้วครับก็เขามันจะได้ลงปันเนี่ย เหมือนที่รถเกี่ยวเขาบ่ว่างให้โทรไปตามแล้วก็ต้องได้
ไล่สดระบาดเนี่ย
ต้องได้คนเกี่ยวครับ
เสียยุ่นไล่สด อัดหยังอัด เจ้าคือบ่อัดบ่
ช่วงช่วงช่วงดำช่วงดำช่วงวันนี่รถแทบจะลงไม่ได้แล้วครับน้ำมันเป็น คลองน้ำลงไปแต่ก็เป็นห้วยเนี่ย
เถียงกันกับเมียเจ้าอัดไปโลด
พูนทงทงขุนแม่งกำลังกู้
นี่เจ้าน่ะ
พูนครับ
มาอัดแก่อัด
เพิ่นเอารถลงมาแกกำลังกู้ก็ต้องไปเอารถปั่นมาปั่นอีกทีนึงแหละครับ
ไปแก่นั่นพุ่นตัว ลงได้
แม่นคือของไข่เลยของไข่คือกันเขาบ่ตัดจักเทื่อ ทุบแล้วตัดแล้วตัดอีกเด้อ
ซอยกันครับนี่มันมัน มีแต่ญาติพี่น้องกันมาซอยกัน ซอยกันแล้วเป็นธงเป็นธงไปครับ ค่าจ้างค่าแรงก็สูง
ตัดคันหน้ายังวะ
เจ้าบ่ตัดคณะมันเลยลง อ๋อพ่อแม่พี่น้องค่ะรถเกี่ยวจนว่าเอาหมอบ ก็ได้ได้หมอบได้กอบซ้ำ
นี่แหละครับขารถเกี่ยวเขามันปกติมันก็ตั้งแบบนั้นแหละครับมัน
เอาอะไรนะ
ขารถเกี่ยวก็เลยหยุ่งได้ได้ซอยกันเลยเอาคนมาว่านนากันก็เลี้ยงก็ การกินก็ต้องรูลาเนี่ยจังน้อยครับเพราะว่าเงินบ่ได้บ่ได้จ้างกันเด้พี่น้องกันหากินเอง